สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับบอลเด็ดจารย์น้ำเพชร วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม เราอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกนะครับ วันนี้มี 2 คู่ แถมด้วยกาโชซีเรียอีก 1 คู่นะครับ เราไปดูที่คู่แรก คู่แรกนะครับวอตฟอร์ดเปิดบ้านพบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ตอนนี้วอตฟอร์ดนี่ก็มีการสุ่มเสี่ยงในการตกชั้นอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ถือว่าสำคัญนะครับ คือยังไงก็ตามอาจจะต้องขอแต้มหรือไม่ก็ต้องพยายามชนะให้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะแล้วก็เป็นไปได้นะครับที่วัตฟอร์ดจะต้องเปิดเกมรุก ซึ่งจะเข้าทางแมนซิตี้นั่นเองนะฮะไปดูที่ผู้เล่นนะครับวอตฟอร์ดนะครับเจอราร์ดเดลโฟเนี่ยก็ยังบาดเจ็บอยู่นะฮะแล้วก็ดาริยันมัตก็ยังบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านแมนซิตี้นะครับKDB เควินเดบรอยนะฮะราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยนะฮะน่าจะได้พักนะครับในแมตช์นี้ แต่ที่คอนเฟิร์มแน่นอนว่าไม่ลงก็น่าจะเป็นอากูเอโรวอตฟอร์ดในแมตช์นี้เนี่ยอาจจะต้องจำใจเปิดเกมรุกใส่ซิตี้นะครับเพราะยังไงก็ต้องการแต้มแหละนะฮะซึ่งน่าจะเข้าทางซิตี้ซิตี้อาจจะเล่นง่ายขึ้นนะครับตัวผู้เล่นของวอตฟอร์ดนะครับทรอยดีนี่นะครับน่าจะเป็นหน้าเป้านะครับสนับสนุนโดยซาคาปูเอแล้วก็เวลเบกนะฮะส่วนแมนซิตี้นะครับได้เป็น 3 ประสานนะฮะมาเรสเฮซุสแล้วก็แบร์นาโดคู่นี้ครับผมว่าซิตี้เอาชนะสบายๆนะครับฟันธงครับ3-0 มาดูที่แมตช์ที่2นะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบอาร์เซนอลนะครับ แอสตันวิลล่าต้องการชัยชนะนะครับในแมตช์ที่เหลือไม่รู้ล่ะเล่นยังไงก็ต้องชนะไว้ก่อนนะครับเพื่อความอยู่รอดทางด้านตัวผู้เล่นนะครับ เป็นไปได้ว่าจะใช้ 11 ตัวจริงในแมตช์ที่เจอเอเวอร์ตันมานะฮะแต่ว่าอาจจะมีตัวสอดแทรกนิดนึงก็คือเคียนันเดวิสนะครับอาจจะแทนซามาต้าได้นะฮะส่วนอาร์เซนอลนะครับก็น่าจะมีตัวผู้เล่นที่เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับอย่างเช่นร็อบโฮลดิ้งเซดริกโซเรสนะครับตอเรราหรือบูยาโกซาก้านะฮะน่าจะได้รับโอกาสลงสนามนะครับส่วนนักเตะอย่างแบนเลโนมาติเนลลี่คาลัมเชมเบอร์สนะครับแล้วก็เปาโลมารีเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ในแนวรุกวิลล่านะครับเทรเซเก้กริลิชแล้วก็ซามาต้าหรือเคียนันเดวิสนะฮะส่วนอาร์เซนอลนะครับน่าจะเป็น 3 ประสานเนลสันเอนเคเทียแล้วก็เปเป้คู่นี้นะครับแรงจูงใจผมมองอยู่ที่แอสตันวิลล่าในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยก็น่าจะแบบสบายๆตัวหลังจากเข้าชิง FA คัพมาคู่นี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าผลจะออกมาเสมอกันนะครับ1-1 คู่ที่3นะครับเราข้ามไปที่อิตาลีครับกัลโช่เซเรียซัสโซโลเปิดบ้านพบเอซีมิลานทางด้านซัสโซโลนะครับหลังจากผิดหวังจากการเสมอกายารีมานะฮะแต่ก็เป็นไปได้ว่า 11 ตัวจริงก็จะใช้ชุดเดิมนะครับและสำหรับเอซีมิลานนะครับปิโอโลก็ได้รับการคอนเฟิร์มให้สบายใจแล้วว่าอิบราฮิโมวิชเนี่ยที่ถอนตัวจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะรักษาสภาพความฟิตนะครับไม่ได้มีอะไรบาดเจ็บรุนแรงนะฮะในแนวรุกของซัสโซโลนะครับสามประสานครับรัสปาโดรีคาปูโตและโบกานะครับในส่วนของเอซีมิลานน่าจะเป็นคาฮาโนกลูเรบิชและก็อิบราฮิโมวิชนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าเอซีมิลานเนี่ย มีความต้องการนะครับแสวงหาพื้นที่ยูโรป้าอยู่นะฮะน่าจะมีแรงจูงใจเยอะมี passion ในการเล่น น่าจะบุกไปชนะซัสโซโลได้นะครับถึงถิ่น 2-1 ครับ เพราะฉะนั้นบอลเด็ดจาน้ำเพชรวันนี้นะครับ ขอฝากแมนเชสเตอร์ซิตี้ แอสตันวิลล่าและเอซีมิลานไว้ในอ้อมใจ ขอทุกท่านดูบอลกันอย่างมีความสุขนะครับ โชคดีทุกคนครับ